เห็ดตับเต่านะคะพี่น้อง ป๊าด ดอกงาม นี่ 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 เห็นบ่นี่ดอกนี่ ทางพุ้นก็มีเด้อค่ะ เอาดอกนี้ก่อน อีกค่ะ ดอกหนึ่ง อู้ ทางพุ้นก็มีค่ะ โอ้ โอ้ เหยียบ เหยียบซะเนาะแม่ใหญ่
เห็นแล้ว เห็นดอกเห็ดแล้วเด้ แต่ว่า
ข้างหลังก็มี ระวังเหยียบเด้อ เอา เอา เอาอยู่ตรงไหน คุณค่ะ ดอกหนึ่ง ไม้ที่เฮามาหานะคะพี่น้อง ก็จะเป็นป่าแบบนี้ มีทั้งต้นยูคา ต้นไม้สารพัดต้นค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งกะสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ โอ้ย เห็ดขมค่ะพี่น้อง ยาวไปพุ้นเด้อค่ะ พุ้น อยู่ทางนั้นแม่ใหญ่ เอาต้นไม้ลงให้เพิ่นเบิ่งได้ไหม เบิ่งได้ล่ะค่ะ พุ้น ขาวๆ นี่แม่นหมดเลยค่ะ ป๊าด พุ้นค่ะ พุ้นค่ะ ไปค่ะ เก็บกันค่ะพี่น้อง บัดนี้ อุ้ย สมางามแท้อีแม่ นี่ค่ะ เหยียบแตกกระพังพี่น้องเลย เหลียวไปเห็นเนาะค่ะ โดดข้ามคลองน้ำมา ใส่ค่ะ ใส่กระตา ผู้ลางคนว่าเก็บเห็ดคือบ่ปากบ่เว้ากันนะคะ คนกับเพิ่มสิมีคนเข้ามาค่ะ เราต้องฟ้าวเก็บเอาก่อนนะคะ จอมบึงราชบุรีนะคะ ติดถนนก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ช้าๆ ก็ได้แม่ ต้องบ่โฟกัสนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดในรอบเช้าของวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะพี่น้อง 2565 ค่ะ เดี๋ยวไก่สิออกเมือก่อนนะคะ ไปหาแนวใส่ใหม่ก่อน ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ